สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด เจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายนิพิฏฐ์ อินทรสมบัติ รองหัวหน้าพรรคสร้างอนาคตไทย สอท โพสต์ Facebook ในหัวข้อ อธิบายเหตุผลในสิ่งที่ไม่มีเหตุผล มีเนื้อหาดังนี้ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม เนื่องจาก YouTube มีการจำกัดการมองเห็นของช่องเรื่องเล่าข่าวเด็ดเพื่อให้ท่านผู้ชมไม่พลาดข่าวสารประจำวัน ทางทีมงานจึงได้สร้างช่องใหม่ ชื่อ insight NEWS ฝากกดติดตามได้จากลิงก์ข้างล่าง หรือชมวิดีโอต่อกดลิงก์ที่ท้ายคลิปได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ อาจารย์มีชัยฤชุพันธุ์เป็นนักกฎหมายชั้นเซียนที่เอกอุ ยากที่นักกฎหมายคนใดในใต้ฟ้าเมืองไทยจะต่อกรได้ ต้องยอมรับว่าผมชื่นชอบท่านในทางกฎหมายแต่คราวใดก็ตามที่หลักกฎหมายนั้นเกี่ยวข้องกับการเมือง การให้ความเห็นทางกฎหมายของอาจารย์มีชัยมักมีข้อโต้แย้งได้เสมอ การรับฟังอาจารย์มีชัยจึงต้องแยกเป็นสองส่วนว่าท่านกำลังอธิบายข้อกฎหมายล้วนๆหรือข้อกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับอำนาจทางการเมือง ถ้าอธิบายกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับอำนาจทางการเมือง ต้องดูว่าอาจารย์มีชัยเป็นขั้วไหนทางการเมืองด้วยเสมอ อาจารย์มีชัยกับดอกเตอร์วิษณุจะเหมือนกันตรงที่ต้องดูว่าท่านอยู่ฝ่ายไหนของการเมือง ผู้มีอำนาจทางการเมืองจึงนิยมนำอาจารย์มีชัยและดอกเตอร์วิษณุมาอยู่ข้างกายเสมอ จนเป็นตำนานทางการเมืองของประเทศนี้ไปแล้ว ผมยืนยันอีกครั้งว่าการอธิบายการดำรงตำแหน่งทางการเมืองของนายกรัฐมนตรีใช้หลักฐานกฎหมายพื้นฐาน ย้ำว่าพื้นฐานมากๆเสียด้วย หลักการนี้นักกฎหมายน่าจะเรียนกันตั้งแต่เทอมหนึ่งปีสองของการเรียนกฎหมายเรื่องนี้ ง่ายเข้าไปอีกตรงที่ศาลรัฐธรรมนูญเองก็เคยมีการวินิจฉัยการดำรงตำแหน่งต่อเนื่องของรัฐมนตรีมาแล้ว สามารถนำมาเทียบเคียงได้ เพราะนายกรัฐมนตรีก็คือรัฐมนตรีอีกตำแหน่งหนึ่งตามรัฐธรรมนูญนั่นเองผมคิดว่านักกฎหมายตัวน้อยๆก็สามารถโต้แย้งคำอธิบายของอาจารย์มีชัยได้ แต่อย่าเขียนให้มากความเลย เพราะคดีอยู่ระหว่างการวินิจฉัยของศาลจะมีปัญหาเปล่าๆ เวลาเรายกเหตุผลอะไรมาอธิบายปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นมีหลักในการอธิบายอยู่สองประการ คือ หนึ่ง เรากำลังอธิบายเหตุผลในสิ่งที่ไม่มีเหตุผล เช่น อธิบายว่าฟ้าร้อง ฟ้าผ่าเกิดจากอะไร สอง เรากำลังอธิบายในสิ่งที่ไม่มีเหตุผล ใครอธิบายเหตุผลในสิ่งนี้ได้ โคตรเซียนเลย ถอดรหัสพลเอกประวิตรไขข้อข้องใจ วาระนายก แปด ปี เริ่มนับจากวันไหน ฟังคำตอบชัดๆ ไม่ต้องรอคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญ หลังจากศาลรัฐธรรมนูญสั่งให้พลเอกประยุทธ์หยุดปฏิบัติหน้าที่ บิ๊กป้อมในฐานะรักษาการนายกประเดิมนั่งหัวโต๊ะครม.ด้วยการแก้ระเบียบให้รักษาการนายกรัฐมนตรีมีอำนาจปฏิบัติแทนนายกรัฐมนตรีในเรื่องสำคัญได้ ไม่ว่าจะเป็นการปรับครม.โยกย้ายข้าราชการหรือการอนุมัติใช้งบประมาณ ซึ่งก่อนแก้ไขเรื่องสำคัญแบบนี้ต้องได้รับการอนุมัติจากนายกรัฐมนตรีซะก่อน นอกจากนี้บิ๊กป้อมยังลงพื้นที่ถี่ยิบ มีคิวต่อเนื่องทุกสัปดาห์ ไม่นั่งเป็นใหญ่อยู่ในทำเนียบ เปลี่ยนบทบาทจากไม่รู้มาลุยแบบผิดหูผิดตา เป็นที่มาของวาทกรรมที่ว่าใจบันดาลแรง แต่เรื่องต่อเนื่องจากปัญหาครบวาระ แปด ปี กำลังบานอีรุงตุงนางนักนิติศาสตร์หลายคนมีความเห็นว่าในระหว่างรักษาการนายกรัฐมนตรีนั้น รัฐธรรมนูญห้ามมิให้แต่งตั้งโยกย้ายข้าราชการระดับสูง ทำให้การพิจารณาแต่งตั้งโยกย้ายหลังวันที่ สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อาจต้องชะลอการทูลเกล้าต่อพระมหากษัตริย์ หรืออาจถูกเพิกถอนก็ได้ กลายเป็นปัญหาที่บานออกไปจากเรื่อง แปด ปีนี่เป็นคำเตือนจากอดีตผู้ใกล้ชิดพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณว่าอย่าเอารัฐธรรมนูญมาเป็นของเล่น สองสาม วันที่ผ่านมาจึงมีรายงานข่าวประโคมกันไปทุกสำนักว่าตุลาการศาลรัฐธรรมนูญนัดหารือกันวันที่ แปด กันยายนนี้เพื่อพิจารณาว่าเอกสารหลักฐานที่ได้มาเพียงพอต่อการพิจารณาวินิจฉัยได้แล้วหรือยังไม่บ่อยครั้งที่ศาลรัฐธรรมนูญจะนัดหารือนอกวาระพิเคราะห์กันว่าจำต้องเร่งตัดไฟ ปล่อยนานไป ไฟยิ่งลุกลาม ลือกันหนาหูว่าจากมติ ห้าต่อสี่ สั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ แต่คราวนี้จะเป็นตรงกันข้าม และมีตัวเลข หกต่อสาม ตามมา ไม่ทันสิ้นเดือนกันยายนนี้ไทยกรพลสุวรรณอ้างว่าได้รับเอกสารที่น่าเชื่อถือว่าเป็นคำชี้แจงประเด็นนายก แปด ปีที่เป็นคุณกับผู้ที่ถูกศาลรัฐธรรมนูญสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่ โดยมีกลุ่มทุนและนักการเมืองวิ่งเต้นช่วยเหลือให้พลเอกประยุทธ์ได้เป็นนายกรัฐมนตรีต่อไป ตั้งวอร์รูมบัญชาการอยู่ที่อาคารชื่อดังทางการเมืองย่านสุขุมวิท ไพศาลพืชมงคลออกมาตั้งคำถามกับมีชัยฤชุพันธุ์ว่ากล้าจะบิดเบือนเจตนารมณ์รัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบแปด ที่เคยให้สัมภาษณ์ไว้โดยไม่กลัวผลที่จะตามมาหรือไม่ แต่คำตอบสุดท้ายกลับตกอยู่ที่พี่ใหญ่ให้สัมภาษณ์เรื่องการปรับคณะรัฐมนตรีว่าให้นายกกลับมาแก้ปัญหาเองขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก Daily News และคมชัดลึก